นี่ก็จะเป็น Rebel นะครับ Rebel แต่ว่าลูกค้าแต่งมานะครับคันนี้ ค่อนข้างจะใหญ่นะครับ คันนี้เราใส่หลังคาด้วยนะครับ หลังคาตัวนี้เป็นหลังคาพับได้นะครับ Rebel คันนี้นะครับ ใส่หลังคา รุ่นนี้ตัวพ่วง ทางร้านเราเรียก ชื่อของตัวพ่วงนะครับ รุ่นสงครามโลกนะครับ รุ่นสงครามโลกสามารถใส่ได้รุ่นใหญ่ๆเลยนะครับ ใส่ได้ทุกรุ่นเลยนะครับ รถฮาร์เลย์นะครับ บี เอ็ม นะครับ Royal Enfield นะครับ ที่มาใส่ประจำอยู่นะครับ Honda ก็จะมี Rebel นะครับ ที่เยอะๆหน่อยนะครับ ที่มาใส่นะฮะ ที่จริงแล้วใส่ได้ทุกรุ่นนะครับ รุ่นใหญ่ๆนะครับ มันถึงจะสวยนะครับ หลังคานี่ก็สามารถ ถอดออกได้นะครับ แล้วก็ พับเก็บได้นะครับ อ่ะ ไหนลองถอด หรือพับเก็บก่อนก็ได้ พอหลังคาตัวนี้เราทำขึ้นมาเพื่อให้ กันร้อนนะครับ กันแดดนะครับ แต่ก็กันฝนได้นิดหน่อยนะครับ ตัวด้านข้างสามารถถอดออกได้นะครับ ตัวด้านข้าง เดี๋ยวเราจะถอดให้ดูนะครับนะฮะเห็นไหมครับ เวลาพับมันก็จะแนบสนิทนะครับ แล้วก็จะมีตัวคุมให้อีกทีนะครับ ตอนนี้เรายังไม่ได้ใส่นะครับ ตัวคุม ตัวคุม หลังคานะครับ เราจะคุมไว้ให้มันเรียบๆนะครับ ใช้หนังคุมอีกทีหนึ่งนะครับ สวยเลยนะครับคันนี้นะครับคันนี้ลูกค้าให้ใส่ตัว ตัวนี้ครับ ตัวนี้ตัวถังนี่ครับ ถังนี้คือถังลูกปืนนะครับ สมัยเก่านะครับ เรามาแต่งใส่นะครับ สามารถใส่ได้ใส่แบตเตอรี่ได้นะครับ ใส่เครื่องมือได้นะครับ คันนี้นะครับ คล้ายใส่สองถังเลยครับ ซ้ายขวานะครับ ไหนไหนลองถอดถังดูสิ อ่านะครับ เราก็จะมีอ่าตัวล็อกนะครับ ตัวถัง นะฮะเห็นไหมครับ ตัวล็อกฝาปิ่นโตตัวนี้นะฮะเราสั่งซื้อมาอย่างสวยเลยนะครับ นะฮะจะล็อกได้เลยนะครับ ถอดออกได้ง่าย ๆเลยนะฮะ แล้วก็จะมี ถังน้ำมันนะครับ ตัวนี้ถังน้ำมันนะครับ สวยเลยครับ นะครับ ถังน้ำมัน ถอดได้เลยนะครับ ถังน้ำมันนี้บรรจุได้ประมาณหกลิตรนะครับหกลิตรหกลิตรประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับ สวยเลยนะครับ ระบบไฟก็มีพวกไฟเลี้ยวนะครับ ไฟเบรกนะครับ ถูกต้องตามกฎหมายนะครับ ระบบไฟเรานะครับ ไม่อันตรายนะครับนะฮะเวลาเลี้ยวจะมองเห็นนะครับ เวลาเบรกก็จะมองเห็นนะครับ ไฟเบรกก็จะออก เวลาเลี้ยวเลี้ยวซ้าย ไฟเลี้ยวซ้ายก็จะออกนะฮะ แล้วด้านหน้าด้วยนะครับ ชัดเจนนะครับ เวลาคนมองด้านหน้าก็เห็นนะครับ ตัวนี้จะเป็นไฟหรี่ด้วยนะครับ แล้วก็จะมีไฟเลี้ยวด้วยนะครับ ไฟหรี่คือเราเปิดกุญแจจะติดเลยนะครับ อย่างตัวสปอตไลท์ก็สามารถเปิดได้นะครับ เราจะ ทำเป็นสวิตช์ให้กับลูกค้า อ่า โอเค เปิดได้สองระบบด้วยนะครับ อ่า อีกระบบหนึ่ง นะฮะกระพริบได้นะฮะ อีกระบบหนึ่งนะครับ แล้วก็ ยู เอส บี นะครับ เราจะมีให้นะครับ ยู เอส บี ชาร์จโทรศัพท์ อ่า เปิดสิ เปิดสวิตช์ ยู เอส บี อ่า เปิดนะฮะ ไฟก็จะขึ้นนะครับ ไฟตัวนี้จะมีเลขบอกนะฮะ สิบสองโวลต์นะครับ สิบสองโวลต์นี่คือตัววัดโวลต์นะครับ ในตัวนะครับ สามารถชาร์จโทรศัพท์ได้นะครับ ยู เอส บี นะฮะ อยู่ในตัวเดียวกัน โอเคนะครับ พักเท้า นะครับ แล้วก็จะมีการสะบัดนะฮะ ระบบเบรกนะครับ รุ่นใหญ่ๆ ระบบเบรกมีทุกคันนะครับ เหมือนกันนะครับ ทุกคันเลยนะฮะ คันใหญ่ๆเราจะใส่นะครับ
ดูนิ้วโป้งเลยดิ อย่าอย่าโชว์ฟัน
โอเคครับ ถ้าสนใจยังไงก็ลองคุยกันนะครับ ร้านสุนามินะครับ เบอร์โทร ศูนย์ แปด เจ็ด ศูนย์ แปด ห้า สี่ ห้า เจ็ด หก นะครับ ช่างตั้ม นะฮะตอนนี้เราก็ได้ย้ายมาอยู่ที่ร้านใหม่นะครับ อยู่ บางเพียงนะครับ บางเพียง จังหวัดสมุทรปราการนะครับ อยู่ใกล้ๆกับร้านเก่านะครับ ร้านใหม่นะครับ ร้านเรามาเปิดให้มันใหญ่กว่าเก่านะครับ กว้างกว่าเก่า เราจะได้ทำงานสะดวกนะครับ โอเคนะครับ ถ้าลูกค้าสนใจยังไงก็ลองคุยกันนะครับ ผม ช่างตั้มนะครับ สวัสดีครับ